เป็นคนธรรมดามองคนบนฟ้าอยู่แสนไกลพอรู้ดีในวันนี้ว่าเธอน่ะควงแขนไกลอยากได้ตัวเธอมาไว้และฉันต้องใช้แผนได้และเธอได้ก็ไม่ต้องกลัวฉันมีให้ตัวและแถมใจครั้งแรกที่ได้เห็นตัวเธอช่างงดงามทุกคราที่ได้มองเซลล์สมองมันจดจำถ้าเธอได้ก็ไปมองมาถอยทุกวาจาคงหมดกาลนางฟ้าองค์ใดลงมาดังเทพธิดาลาวาชมเอ่ยชมงามพลามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตึงใจแค่เพียงครั้งเดียวสมัครที่ลมรักใครผูกพันหัวใจ ไม่ให้ล้างลาน้ำคำลือเรื่องทั่วเมืองตั้งนานมาชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดาเห็นเพียงนิดเดียวซาบซึ้งถึงวิญญาณลำพึงคอยพาข้านึงถึงอาจิน PMC นางฟ้าองค์ใดก็ได้จำแรงลงมาและเห็นเธอและทำไมดูเหมือนว่าต้องมนตราที่อยากจะเคียงคู่และปกป้องกัลยาอยากจะเป็นสถานะก็ให้มาเป็นภรรยาหรือว่าชาติปานพรพระพรของใครก็ทีเตโจได้เป็นคาถาขอใจของบทจงรับรักแต่คนที่พูดจานเราไม่และเธอจึงหันมองว่าเธอจะคู่ของใครมองไปฉันมองเธอก็อยากให้เธอได้ตรองใจเธอจะเป็นแฟนฉันรับตัวจะไปเป็นน้องในให้เธอไปจะทั้งใจแต่พอว่าไข่ซองใบอุทาหรณ์ยังซ้อนใจก็อยากได้เธอนะก่อนใครก่อนใจของฉันนั้นมันละลายชมเอ่ยชมงามพลามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตึงใจแค่เพียงครั้งเดียวสมัครที่ลมรักลายผูกพันหัวใจ ไม่ให้ล้างลาน้ำคำลือเรื่องทั่วเมืองตั้งนานมาชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดาเห็นเพียงนิดเดียวซาบซึ้งถึงวิญญาณลำพึงพลอยพาข้านึงถึงอาจินโชมเอ้ยชมงามชมเอ้ยชมงาม ชมเอ้ยชมงามชมเอ้ยชมงาม ชมเอ้ยชมงามพลามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตึงใจแค่เพียงครั้งเดียวสมัครที่ลมรักลายผูกพันหัวใจ ไม่ให้ล้างลาน้ำคำลือเรื่องทั่วเมืองตั้งนานมาชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดาเห็นเพียงนิดเดียวซาบซึ้งถึงวิญ ญาลำพึงพลอยพาข้านึงถึงอาดีต
มาตั้งลำตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้นี่ เอาเรื่อง